เวลานั่งคุยกันหรือมีโอกาสได้คุยกัน ว่างอย่างนั้นว่างอย่างนี้เป็นผู้รู้ความว่างอะไรคือความว่างอะไรคือความบริสุทธิ์เมื่อใดที่เราพยายามจะเข้าใจความบริสุทธิ์มันยังไม่บริสุทธิ์หรอกแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเราอยากบริสุทธิ์ในเมื่อมันมีเราเป็นเจ้าของความบริสุทธิ์มันยังบริสุทธิ์อยู่อีกเหรอมันคนละเรื่องกับความเข้าใจในความคิดในภาษาที่เราเข้าใจแม้แต่ธรรมเราก็ยังพยายามไปเป็นเจ้าของธรรมเราพยายามจะเป็นเจ้าของทุกอย่างเป็นเรื่องของกิเลสหมดเลยนะผู้เจ้าบอกว่าตัณหาถมไม่เคยเต็มไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีบั้นปลายยิ่งได้มายิ่งได้ในสิ่งที่อยากได้ความเรียกร้องหรือความพองในใจกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนไม่มีบ้านพอมีบ้านปุ๊บอยากมีรถมีรถปุ๊บอยากมีบ้านหลังใหญ่ทำไมแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหมีมีหลังแค่นี้เฮ้ยเราจะรู้สึกดีมากเลยนะถ้าถ้าเราได้มีสิ่งสิ่งเนี้ยแต่พอมีปุ๊บได้มาปุ๊บมันกลับต้องการมากขึ้นอยู่เรื่อยๆทำไมมันเป็นอย่างนั้นมีเงินล้านนึงเอ้ยอยากมีสักสิบล้านมีสิบอยากมีร้อยทำไมเลเวลมัน up ขึ้นเรื่อยๆที่พยายามพูดถึงนี่คืออยากให้เรามองเข้ามาสู่หัวใจเราตามความเป็นจริงว่ามันจะจบลงตรงไหนถ้าเราทำตามมันอยากได้ได้มามันสุขจริงเหรอความสุขจริงๆเนี่ยไอ้ไอ้ความสุขสุขสุขที่เราพูดถึงที่เราไขว่คว้ากันอยู่อะไรคือความสุขถ้าเรามาทำความเข้าใจมาพิจารณาจริงๆในแต่ละขณะอะไรที่เราบอกว่ามันคือความสุขความพอใจพอใจนี่แหละคือความสุขมันเกี่ยวกับภายนอกไหมเราไม่มีทางชนะอะไรเลยนะถ้าเราควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ต่อให้เราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้เราไม่มีทางที่จะค้นพบความสงบอย่างแท้จริงเพราะทุกอย่างเรายังดำเนินไปด้วยความเป็นทาสของอารมณ์เป็นทาสของความอยากของตัวเองซึ่งมันไม่มีทางจบลงมีแต่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยกำลังที่เรานี่แหละทำตามมัน